สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เครื่องชงกาแฟ Nescafe Red Cup Lip Balm Baby Lips Pop จาก Maybelline New York
และทีมสุดท้ายครับ ทีมพลอยครับ
เพนนีตอนเดินแบบโอ้ยสวยมากสวยมากนี่ใครใครสวยมากสวยมากแบบ จนเราแบบฮะฮะฮะแล้วก็แบบ
Dans ses bras,
ไปดูน้องเขา
il me parlait tout bas. Je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours. Et ça
อือหือพี่แบบ
quelque chose.
น่าจะเอาเขาออกตั้งแต่แรก
Dans mon cœur, une part de bonheur dont je connais la
สวยมาก โอ้ตายแล้วแบบ
ตอนเห็นชุดแล้วก็รู้ว่าต้องเดินกับกากเพชรแล้วก็อาจจะมีกระเป๋าด้วยแล้วก็คิดไว้แล้วว่าเราต้องสวยเราต้องสง่าเราแบบเล่นๆไม่ได้แล้วก็ถ้าเราเดินหน้านิ่งๆเนี่ยมันก็ดูไม่สวยเหมือนกันเราต้องแบบตั้งใจทำให้มันสวยจริงๆ
Dès que je l'aperçois, alors je sens en moi mon cœur qui bat.
เครียดเครียดมากๆค่ะ
ในขณะที่เขาเดินเตะเขาก็ยังแบบตกใจแล้วเขาก็กลับมาได้เหมือนเดิม แต่คุณแอนก็ยังแข็งแข็งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ควีนโชว์ตัวแค่ครั้งเดียวเขาไม่มาสองครั้งหรอก ถ้าไม่เห็นครั้งแรกก็ไม่ต้องเห็นอีกแล้วใช่ไหม
Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots.
แล้วก็มีอุปสรรคตอนที่หนูเดินขึ้นบันได แล้วก็หนูส้นสูงไปติดกับกระโปรงหางมันนะคะ หนูก็แบบหยุดก่อน แล้วฉันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามเตะๆแล้วก็เดินขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าชุดคาริสาเป็นชุดที่จะฆ่าเขามากที่สุด
คาริสาชุดนั้นเนี่ยใหญ่เกินไปสำหรับร่างของเขา น้องเขาเดินสวย acting อะไรอ่ะมีแค่นี้ แต่ถ้าดูจากข้างล่างลงไปอ่ะเดินไม่สวยค่ะ
คาริสาพอเห็นชัดว่าขาสั่นสุดๆ
รองเท้าส้นสูงกับกระโปรงไปเกี่ยวกันเกี่ยวกันเกี่ยวกันตลอด แต่ก็พยายามแบบช้า เพราะว่าเป็นยาวแล้วติดกลัวแบบแก้ไขปัญหาได้ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับผิดชอบได้ดีค่ะคาริสา
ทีมอื่นก็ งานๆบ้าง
พอเห็นทุกคนทำเนี่ยก็รู้สึกว่าเออ กู้หน้าความเป็นพลอยเชอร์มานกลับมาได้หน่อย
เรียบร้อยนะครับสำหรับแคมเปญนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มาถึงช่วงพิเศษนะครับ จะมีกิจกรรมพิเศษที่เราจะประมูลกระเป๋าพิเศษ โดยที่เราจะมีน้องเมย์ที่เป็นผู้ชนะ Master Class ครั้งที่แล้วมาสาธิตให้ดูนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเมย์ครับ
หลังจากการแข่งขันแคมเปญ Obstacle Catwalk แล้ว ระหว่างที่รอผลการแข่งขัน ก็มีการประมูลกระเป๋า Judith Leiber ซึ่งเมย์เป็นผู้ชนะใน Master Class ก็ได้รับเกียรติให้เป็นผู้ถือกระเป๋า Judith Leiber ในครั้งนี้ครับ และผู้ที่ชนะการประมูลก็คือคุณมนลดาพงษ์พาณิชย์ครับ ประมูลไปด้วยราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว ส่วนตอนนี้มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าทีมใครจะชนะแคมเปญ Obstacle Catwalk ครับ
เอาครับ แล้วตอนนี้เรามีผลตัดสินแล้วนะครับ ว่าทีมไหนทำผลงานได้ดีที่สุดครับ
ก็รู้สึกประทับใจนะครับของทั้ง สิบ ท่าน แล้วก็ประทับใจใน mentor ทั้ง สาม ท่านด้วยนะครับ แขกผู้มีเกียรติมาในงานเนี่ยผมว่าเขาจำได้ ในแง่ของมุมมองเครื่องเพชรเนี่ยถือว่าทั้ง สาม ทีมเนี่ยทำได้ดีเยี่ยมนะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องมาลงรายละเอียดกันไปว่ากติกาหรือวิธีการเดินแบบ หรือว่าวิธีการ present ทั้งหมดเนี่ยทีมไหนเนี่ยจะออกมาแล้วประทับใจที่สุดครับ
เอาครับ แล้วตอนนี้เรามีผลตัดสินแล้วนะครับ ว่าทีมไหนทำผลงานได้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของดีไซเนอร์ของเราครับ ว่าแต่ละทีมมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
ทีมลูกเกดเนี่ยมีความสง่างาม วิธีการ present ดูเป็นแฟชั่นนะฮะมีความ modern อยู่ในตัวนะฮะในขณะที่ทีมหญิงเนี่ยชอบประทับใจวิธีการเพราะชุดหญิงยาก วิธีการจบ Final End มาอยู่ตรงกลางโต๊ะสี่คนเนาะมันเป็นมันเป็นจุดศูนย์รวมทำให้ทุกคนมองขึ้นไปข้างบนนะฮะ พลอยเนี่ยทุกคนเดินออกมาแล้วมีการ pose ซึ่งดู glam สำหรับสัญชัย ทุกทีมทำได้ดีหมด ยกเว้นนางแบบอยู่คนหนึ่งของหญิง คนที่ใส่เป็นชุดคอเซ็ตและเป็นชุดเลสข้างล่าง
น้องมิลา
ติดเดินเชยเป็นนิดนึง
บางทีหลังๆก็ไม่ค่อยอยากจะใช้กลยุทธ์แล้วนะ
เห็นด้วยกับพี่สัญชัยนะคะ ทีมของพี่เกดเนี่ยภาพรวมคือสวยมากลงบันไดมาพร้อมกันปึ้งปึ้งปึ้งทีมของพี่พลอย อย่างพี่สัญชัยบอกคนแรกที่เดินออกมา
ใช่
เราละสายตาจากเขาไม่ได้เลยอ่ะสวยมากเดินดีมากค่ะ
และคุณชัยครับ
จากที่เราได้คุยกันนะก็คือโจทย์เนี่ยมันจะจะเป็นการ present เสื้อผ้ากับเครื่องประดับ คราวนี้เราก็จะตัดสินจากมุมมองของดีไซเนอร์อะไรเงี้ยในการความเป็นแฟชั่นอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นเรามีผลตัดสินแล้วใช่ไหมครับคุณหนึ่ง
ครับผมทีมที่ ชนะเลิศในแคมเปญ Catwalk ในวันนี้ได้แก่ คุณลูกเกดครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ผมก็มีลุ้นด้วยครับ
วีคที่แล้วหญิงเพิ่งเอาทีมพี่เกดออกไป ก็ คงเป็นเป็นเป็นกรรมอะค่ะ
วันนี้เราก็ต้องขอบคุณนะครับ กรรมการที่ ได้ให้เกียรติมาออกในรายการของเราในค่ำคืนนี้นะครับ คุณหนึ่งนะครับ จาก Beauty Gems ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พี่สัญชัยจากแบรนด์สัญชัย คุณแพรจากบาทานิกา และก็คุณชัยจากชัยโกเลเบลครับ
พี่เกดดีใจมาก พี่ดีใจไม่ใช่ดีใจโพสตัวเองนะ แต่ดีใจว่า พรุ่งนี้ตอนที่พี่เข้าไปในห้องนั้นแล้วบอกเด็กๆอ่ะ เขาต้องดีใจกันแน่ๆเลย
เมื่อวานนี้ เราแพ้ ใจเองก็ยังไม่เห็นความพัฒนาที่มันจะไปได้ไกลกว่านี้
มันเดินดีได้แค่นั้น
มิล่าโดนพี่สัญชัยว่ามาว่าเดินเชยมาก